ผ้านี้เป็นผ้าบังสกุล อย่างอุกิจทีเดียว เหมาะแก่ภิกษุ ผู้ใช้ผ้าบังสกุลอย่างเคร่ง จึงนำไป ถึงวันที่ท่านทำผ้านั้น ให้เป็นจีวรผืนใหม่ ในพระเวฬุวัน ท้าวสักกะ ได้ทรงประพรมสถานที่ทำจีวร มีพระพุทธเจ้าประทับนั่ง ทรงช่วยลอยด้ายเข้าเข็ม พระมหากัสสปะ นั่งจับผ้าด้านหนึ่ง พระสารีบุตร จับตรงกลาง พระอานนท์ จับตรงปลายผ้า พระมหาโมคคัลลานะ คอยนำสิ่งต่างๆตามที่ต้องการ เข้ามาเย็บจีวร มีภิกษุสงฆ์ช่วยกันกรอด้าย